สวัสดีค่ะ พบดร.ปุ้ยอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ปลดหนี้เท่ากับปลดโซ่ตรวน คุณเกิดมาเพื่อจะมีอิสรภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เพราะอารมณ์ชั่ววูบนำพาคุณไปสู่วงจรหนี้ต้องจองจำและกักขังคุณไว้ตลอดกาล คุณซื้อในสิ่งที่คุณอยากได้โดยไม่ใช้เงินสด คุณคิดไปเองว่าคุณผ่อนได้ จนลืมเรื่องของการหารายได้เพิ่มหลายๆช่องทางแล้วค่อยซื้อ คุณเชื่อไปเองว่าคุณจะหาเงินได้เพียงพอผ่อนงวดหนี้ จนค้นพบความจริงเกี่ยวกับปัญหาสุขภาพและร้อยแปดประการ ตอนที่คุณตัดสินใจสร้างหนี้และถลำลึกลงไปจนออกจากวงจรยากขึ้นทุกวันทุกวัน หนทางเดียวที่คุณจะหลุดพ้นจากการจองจำ กักขังด้วยหนี้ก็คือการหาเงินเพิ่มหลายช่องทางเพื่อปลดหนี้ให้เร็วที่สุด วงเล็บนะคะ กระซิบทางอื่นไม่มี คุณสามารถ เรียนรู้เจ็ดรูปแบบการหาเงินเพิ่มในหนังสือเล่มนี้นะคะ หนังสือเพจเราก็คือปลดหนี้หนึ่งล้านบาทหรือมากกว่าด้วยปัญญาง่ายนิดเดียว หรือคุณสามารถเข้าไปเว็บของเรานะคะ หมดหนี้ ดอท คอม แล้วเจอกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ ไปแล้ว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 